กัน ดำรงยืนอยู่ที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง และยืนอยู่ห่างเสาธงเป็นระยะหนึ่ง สังเกตเห็นมุมยกขึ้นมุมยกขึ้นก็คือเงยขึ้นไปนะฮะ ของยอดเสาธงเนี่ยสูง30องศาแปลว่าดำรงยืนอยู่ที่จุด C นะฮะยืนอยู่ที่จุด C และเมื่อเดินเข้าไปในเสาธง100เมตร เขาสังเกตมุมยกอีกทีหนึ่งเป็น60องศา จงหาความสูงเสาธงข้อนี้น่าทำทำให้ทำ3นาที มาดูกันนะฮะ ก็ เราก็ต้องให้ข้างล่างเป็น x ไว้ก่อนเนาะ ให้ตรงนี้เป็น x แล้วก็ให้ข้างบนเป็น y ก็ได้ หรือจะเรียกว่า ab ก็ได้ถูกปะแล้วแต่ชอบนะ เดี๋ยวครูให้เป็น y แล้วกันจะได้ไม่ต้องเขียนเลขเยอะนะครับ x กับ y ทีนี้แรกเริ่มเลยเนี่ยเราก็ใช้ค่า tan ใช่ไหม tan 30 เท่ากับ y ส่วน100บวก x นะฮะ tan 30 มีค่าเท่าไหร่นะ1ส่วนรูท3เพราะนั้นเราก็ย้ายข้างไปเป็นรูท3เลยเราก็ได้100บวก x เท่ากับ รูท 3y ติดไว้เป็นสมการที่1โอเคไหม นะฮะ ต่อมาดูสามเหลี่ยมรูปเล็กครับผมสามเหลี่ยมรูปเล็ก ก็จะได้ tan 60 เท่ากับ y ส่วน x เลย นะฮะ ทีนี้ tan 60 มีค่าเท่าไหร่นะ รูท3เพราะนั้นเราก็ย้ายข้างเลยเราก็จะได้ รูท 3x เท่ากับ y ถูกไหมรูท 3x เท่ากับ y แต่เดี๋ยวก่อนนะจริงๆแล้วเราอยากได้ x หรือว่าเราอยากได้ y เราอยากได้ y นะเพราะนั้นตรงนี้ไม่เขียนว่ารูท 3x เท่ากับ y จะเขียนว่าx เท่ากับ y ส่วนรูท3แล้วจะเอาไอ้เนี่ยเข้าไปแทนในสมการที่1โอเคไหม เพราะเราอยากได้ y เราไม่ได้อยากได้ x นะฮะอยากได้ y เราก็แทนเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนสี ตรงไหนที่เคยเป็น x ให้แทนด้วย y ส่วนรูท3นะครับ มันก็คือ100บวก y ส่วนรูท3เท่ากับรูท 3y อย่างนี้สภาพนี้ เนาะ ทีนี้ เห็นว่าเป็นเศษส่วนใช่ป่ะเอารูท3คูณตลอดครับนี่เป็นวิธีมาตรฐานถูกป่ะในการแก้สมการ เอารูท3คูณตลอดพรึบ เราก็จะได้100รูท3บวก y เท่ากับ 3y โอเคไหม ดังนั้น ย้ายข้างไปกลายเป็นลบถูกป่ะ y มันบวกอยู่อะย้ายไปกลายเป็นลบก็คือ 2y เท่ากับ100รูท3 y เดียวก็เลยเท่ากับ50รูท3ครับผม จบ เราก็กดเครื่องใช่ไหมรูท3คือ 1.732 คำตอบก็คือ50คูณ 1.732 86.6 ตรงป่ะ ตามนั้นแหละคิดอย่างเงี้ยนะฮะ ของน้องที่คิดเนี่ย คิดสั้นๆอย่างที่เราคิดป่ะหรือว่าน้องแบบพยายามแก้2สมการ2ตัวแปร โอเคดีมากฮะ เพราะว่าโจทย์บางข้อเนี่ยคิดอย่างเงี้ยง่ายบางข้อต้องคิดแบบแก้สมการ2ตัวแปรถึงจะง่าย นะก็ต้องเลือกวิธีเอา
ผลการค้นหาจากเว็บ
นะครับ